ถ้าผู้หญิงเขาเลือกผู้ชายรวยเขามี skill ในการหาผู้ชายรวยคุณคิดว่าเขาจะยอมโง่ไหมคุณคิดว่าเขาจะไปอยู่ในจุดต่ำสุดไหม เขาก็ต้องพัฒนาตัวเองไหมมีนิทาน จะเล่าให้ฟังนะ ผู้ชายคนนี้เขามีผู้หญิง3คนเขาต้องการจะเลิกกับผู้หญิงเขาก็เลยให้เงินคนละ100,000ให้ไปพิสูจน์ตัวเองว่า ถ้าคุณเอาเงินไปทำอะไรบ้างแล้วผมจะสนใจคุณมากขึ้นเหมือนจะเลือกผู้หญิงแค่คนเดียวอะ ผู้หญิง3คนนี้ก็เลย คนแรก นะคะคนแรกเอาเงิน ไปพัฒนาตัวเองนะคะแล้วให้ตัวเองมีเสน่ห์พูดเพราะนะคะคนที่2เอาเงินไปซื้อเกมไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อสิ่งที่ผู้ชายชอบ ส่วนคนที่3เอาเงินไปลงทุนไปต่อยอด ไปเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยให้เงินมันงอกเงยแล้วเอาเงินเนี่ยมาคืนผู้ชาย สิ่งที่เมย์พูดก็คือ คนที่2กับคนที่3คนที่2พยายามผลิตผู้ชายใช่ไหมเอาใจผู้ชายเอาของที่ผู้ชายชอบเกมเอารถมอไซค์มาบำเรอผู้ชายก็ยังไม่สนใจ คนที่3พยายามพัฒนาตัวเองให้หาเงินเก่ง รวยเก่ง เอาเงินมาคืนอีก ผู้ชายก็ยังไม่สนใจ ผู้ชายสนใจคนที่ คนแรก คนที่สวย คนที่พูดดีแล้วคุณจะไปลงทุนกับอะไรอ่ะถ้าคุณไม่ลงทุนกับสิ่งนี้ถ้าคุณอยากได้ผู้ชายที่เขา ดูแลคุณนะ ทำไมต้องซื้อสิ่งที่ผู้ชายชอบอันเนี้ย ไม่ make sense ส่วนเก่งหาเงินเก่งก็เอาเงินไปให้ตัวเองดิทำไมต้องเอาเงินไปให้ผู้ชาย ไปต่อยอดตัวเองถูกปะคุณจะเห็นว่าผู้ชายเขาไม่ได้สนใจว่าคุณเอาอะไรมาให้เขา ผู้ชายเขาไม่ได้สนใจว่าคุณหาเงินเก่งแค่ไหน เขาสนใจคนที่เขาอยู่แล้วสบายใจเขาสนใจผู้หญิงที่อยู่แล้วมันแบบลื่นหูบางคนต้องเก่งต้องรวยต้องคิดว่าทำงานเก่งประสบความสำเร็จแล้วก็เลือกผู้ชายได้ไม่จริงอ่ะ ผู้หญิงบางคนสตรองหาเงินเก่งโสดถมเถไป แล้วก็ไม่เห็นจะได้ผู้ชายดีๆเลย คุณคิดว่าคุณทำทุกอย่างแล้วผู้ชายจะเลือกคุณหรอ ไม่จริงอ่ะ คุณฟัง Lady May นะคุณคิดว่าเขาจะยอมโง่ไหมคุณคิดว่าเขาจะไปอยู่ในจุดต่ำสุดไหม เขาก็ต้องพัฒนาตัวเองไหมเพราะทักษะของเขามันมีอยู่วิชาเหมือนคุณหาเงินนั่นแหละ คุณหาเงินเงินคุณหมดคุณเอาวิชานี้ไปหาเงินเช่นเดียวกันผู้หญิงที่หาผู้ชายรวยมีผู้ชายรวย support เขาก็หาผู้ชายคนใหม่ได้เสมอ คุณไม่ต้องไปห่วงใยพวกเขา ถ้าเขามีสติปัญญาที่จะมองหาผู้ชายรวยเขามีความคิดที่โตกว่าผู้หญิงคนอื่นมากแล้วเพราะผู้หญิงบางคนเนี่ยติด stuck อยู่กับความรักเท่านั้นแหละเลือกผู้ชายแค่ความรักเลือกผู้ชายเพราะว่ารักเขาหรือเปย์เขาเท่านั้นแหละไม่ได้เติบโตไม่ได้เห็นความจริงของชีวิตคิดไม่ได้ เขาไม่เคยคิดเหมือนผู้หญิงที่ advance ที่มองหาชีวิตที่ดีขึ้นผู้ชายที่มีโปรไฟล์สูงจะต้องทำยังไงมันคนละชุด mindset ดังนั้นไม่ต้องกลัว ว่าเขาจะตกที่นั่งลำบากหรือกลับมาเจ็บปวด ต่อให้เขาเจ็บปวดเขาจะเรียนรู้ เพราะเขาไปถึงจุดที่สูงที่สุดแล้ว คนที่เคยไปจุดแตะสูงที่สุดแล้ว พอเขาตกลงมา โอกาสที่เขาไปแตะในจุดที่สูงมากขึ้น มันจะมีมากขึ้น เพราะเขาเคยไปเจอแล้ว เขาไปเคยลิ้มรสชาติของความหอมหวานของความระดับสูงแล้ว เขาจะไม่ทำให้ตัวเองตกต่ำคุณเชื่อเถอะว่าชีวิตของมนุษย์อะมนุษย์เราอะ เหมือนที่เมย์อยากจะยกตัวอย่างเช่นว่า อยู่แถวบ้านเราเราดมแต่กลิ่นปลาร้า เราก็คิดว่าชีวิตเรามันโอ้มันก็แค่นี้แหละ ตื่นมาก็ดมกลิ่นปลาร้ากลิ่นน้ำคลอง แต่เมื่อไหร่ที่มนุษย์เรามันได้มีโอกาสไปลิ้มรสความสบาย ลิ้มรสแบบว่า ภัตตาคาร ลิ้มรสบ้านที่มันหรูหราของกลิ่นกุหลาบกลิ่นน้ำหอม มนุษย์เรามันจะรู้เลยว่า จุดต่ำสุดของกูที่อยู่ตรงนั้นกูทนได้ยังไงทำไมกูถึงทนได้ตอนนั้นน่ะ ทำไมตอนนี้ที่คุณได้ลิ้มรส ชีวิตมันหรูหราแล้วมันทนตอนนั้นไม่ได้อะคุณเข้าใจไหมเมื่อไหร่ที่คนคนหนึ่งมันได้ลิ้มรสของความสบายอะ มันไม่ยอมให้ชีวิตมันตกต่ำหรอก